สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีคในช่อง The Peak อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ในช่วงของมันต้องรีวิว กลับมาเจอกันแบบนี้อีกแล้วนะคะพีคเชื่อว่าคลิปนี้ชาว For Us ต้องเข้ามาดูคลิปนี้แน่นอน เพราะว่า 4U2 เขาออกลิปใหม่อีกแล้วจ้าใดๆก็คือเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคะ แบบแต่ละคนนี่คือแบบว่าพักก่อนออกอีกแล้วหรอคือแบบ แบรนด์นี้เขาไม่มีแผ่วจริงๆนะทุกคน คือแทบจะไม่ให้เราเก็บตังค์กันเลยนะคะ คือออกของแบบต่อเนื่องเลยนะ มาเรามาดูลิปตัวใหม่ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน เขาเป็นลิปบาล์มนะคะ น้องมีชื่อว่า 4U2 BALM DEWY TINT BALM ค่ะทุกคน น้องตัวนี้นะคะ คือถ้าเราทาไปแล้วเนี่ยจะได้ finish ปากแบบว่ามีความฉ่ำๆนะคะ เหมือนดื่มน้ำวันละ10 ลิตรเขาว่าอย่างนั้นเลยอะทุกคน คือปากมันดูสุขภาพดีเวอร์อะไรขนาดนั้นอะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา swatch ให้ดูนะคะ ว่าสีของเขาเนี่ยจะมีความแบบชัดไหมหรือว่าจะเป็น balm แบบยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ค่ะทุกคน 3 สีที่พิกได้มาในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีเบอร์ 04 07 แล้วก็เบอร์ 10 ค่ะทุกคน จริงๆ แล้วคอลเลคชันนี้เขามีทั้งหมด 10 สีนะคะ เป็นสีที่แบบว่าน่ารักสดใสมากๆ ถ้าใครเป็นสาย dewy ต้องชอบคอลเลคชันนี้มากๆค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามา swatch ให้ดูแต่ละสีกันเลยนะคะ พี่จะเริ่มแต่เบอร์ 04 07 แล้วก็เบอร์ 10 นะคะทุกคนคือจะบอกว่าคือพอทางแบรนด์เขาประกาศว่าเขาออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ใช่ไหมพีคก็ไปถอยมาเลยคือทุกคนวันเนี้ยแล้วก็กลับมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูเลย แต่ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนนะเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะคะแพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะมาในรูปแบบนี้เลยค่ะทุกคนพีคว่ามันน่ารักดีนะ 4U2 เขาทำแพ็กเกจออกมาได้น่ารักดีอะเดี๋ยวเราจะมาสวอตที่ปากให้ดูกันเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะที่พีคให้ดูความแตกต่างระหว่างสีไปนะคะ เนื่องจากว่าพอสวอตไปแล้วอะสีที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกันมากๆเลย ไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมแต่พีครู้สึกว่ามันใกล้เคียงกันมากๆนะคะ ก็เลยมาสวอตที่มือให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีนะคะว่าเนี่ยความแตกต่างของแต่ละสีมันเป็นยังไงนะคะ ทุกคน ส่วนความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้น้องตัวนี้ไปนะคะพีครู้สึกว่าน้องก็คือลิปบาล์มอะทุกคน <laughs> น้องก็คือลิปบาล์มเลยนะคะ ก็คือรู้สึกว่าแบบเนี่ยทุกคน ความฉ่ำความอะไรนะคะ แต่พอทาไปแล้วมันให้ feel แบบปากดูมีความเป็นธรรมชาติ ดูแบบคุณหนูคุณใจมากเลยนะ เนี่ยทุกคนดูดิ ปกติเป็นคนปากคล้ำนิดนึงนะเนี่ย แต่พอทาไปแล้วมันก็จะมีความแบบ ชมพูชมพูนะคะ ความคุณหนูคุณใจอยู่นะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ใครที่มีริมฝีปากที่แบบว่ารู้สึกว่าน่าจะแพ้ง่ายอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้น้องตัวนี้ได้นะ เพราะว่าน้องตัวนี้นะคะปราศจากแอลกอฮอล์และก็พาราเบนค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์วีแกนเหมือนเดิมค่ะทุกคนไม่ทดลองกับสัตว์นะคะ 4U2 เขาเน้นเรื่องนี้มากๆเลยนะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับการรีวิวลิปใหม่จากแบรนด์ 4U2 นะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยก็สำหรับพีคนะคะพีครู้สึกว่ามันก็คือลิปบาล์มอะแต่ในเรื่องของสีก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ใครที่ชอบแบบว่าคุณหนูคุณใจมีความน่ารักมีความสดใสมีความคาวาอี้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะชอบคอลเลคชันนี้ของแบรนด์ 4U2 นะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่วัตสัน EVEANDBOY W เทียมนะคะ หรือใครจะช็อปทางออนไลน์ก็ได้ค่ะทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย